ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชมรมคนรักต้นไม้เนาะ มีต้นไม้มาโชว์อีกแล้วครับ อันนี้ก็ปลูกมาน่าจะประมาณ สี่ห้า เดือนแล้ว นะครับ ตอนแรกก็จะมีใบขึ้นอยู่ใบหนึ่ง นะครับ ขึ้นมาแค่ใบเดียว นะครับ ตอนนี้ก็ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานี่ก็ ความสวยงามก็เกิดขึ้นมาเนาะ อ่าเลยได้มีโอกาสนำมาแบ่งปันท่านได้ชมกัน นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีประมาณสักหกใบ นะครับ อ่าขึ้นมาประมาณหกใบ กำลังสวยงามครับอ่าสวยงามครับพี่น้อง นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบ ต้นไม้หรือพืชพันธุ์ชนิดนี้ไม้มงคลชนิดนี้เราก็มาแบ่งปันกันชมเนาะ สวยๆงามๆใบสวยงามครับใบสวยงาม อ่า แทบทุกใบเนาะ อ่า ครับก่อนที่เราจะ มาพูดคุยกันต่อก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชม นะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งติดตามนะครับหรือกดถูกใจ เป็นกำลังใจให้กับผมจะได้ทำคลิปมา เสนอหรือแบ่งปันท่านได้ชมกันเนาะ นะครับ ต้นไม้มงคลชนิดนี้ ตาม นามเรียกขานก็คือ เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ อ่าเศรษฐีรวยทรัพย์อันนี้ชนิดก้าน ออกทางตามใบนะครับก็คือออกขาวๆเขียวๆ บางท่านอาจจะเคยเห็น ก้านแดงแต่ใบก็จะไม่เหมือนกันชนิดนี้นะครับจะมีหลายสายพันธุ์เนาะ สำหรับเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับก็มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ ในสายพันธุ์นี้ผมก็ได้มาจากอ่างฤาไน นะครับ ได้มาเพาะเอาไว้นะครับ ห้าเดือนได้แค่นี้เองครับ <laughs> นะครับ สวยงามครับพี่น้องครับ นะครับก็เลยมีโอกาสได้มาทำคลิปเพื่อแบ่งปันกัน นะครับให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้มาชมกัน ถึงความสวยงามนะครับ ก็ประมาณห้าเดือนนี้ยังไม่มีหน่อขึ้นมานะครับ อ่าหน่อยังไม่ขึ้นเลยครับ อ่าห่วงมากครับห่วง นะ อ่าห่วงต้น ก็จะมีแค่รากนี่ที่แทงขึ้นมา หน่อยังไม่เกิดยังไม่แบ่งโลกแบ่งหลานแบ่งปันให้ได้ แบ่งพ่อปลูกนะครับ รู้สึกว่าจะหวงตัวอยู่พอสมควร นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ปลูกไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลปลูกไว้หน้าบ้าน นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการมีชื่อเสียงเกียรติยศหรืออำนาจวาสนา นะครับ ก็มักจะเอาต้นไม้ชนิดนี้ไปปลูกไว้หน้าบ้านกระถางหน้าบ้านตรงที่นั่งเล่น หรือโต๊ะรับแขกโต๊ะนั่งเล่นนะครับ ก็จะถือเป็นสิริมงคลทางด้านอำนาจวาสนา โชคลาภหรือชื่อเสียงเกียรติยศ นะครับ เพราะว่าใบก็จะหนาทนทานอยู่พอสมควรเนาะ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบต้นไม้ มีภาพต้นไม้มีคลิปต้นไม้ดีๆก็แบ่งปันมาชมกันเนาะ ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบชื่นชอบ ก็กดติดตามกดไลค์กด subscribe กดถูกใจเป็นกำลังใจ จะได้ทำคลิปมาแบ่งปันกันได้ชมต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ เศรษฐีรวยทรัพย์ มีอยู่ต้นเดียวเนาะ ครับ สวัสดีครับ